กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Stella Sora ครับ โดยคลิปนี้เราจะมาอัปเดตแพทช์โน้ตประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับนะเดือนนี้มีอะไรใหม่ๆบ้างครับผมรวมถึงในส่วนของตู้กาชานะครับผมตู้ถัดไปนะครับนะจะเป็นใครนั้นคลิปนี้จะมาสรุปให้ฟังกันนะครับ ว่าแล้วก็มาเริ่มกันเลยครับ ในส่วนของการประกาศในส่วนของตู้กาชาตู้ถัดไปครับผมก็คือน้องคนนี้เลยครับ
ステラソラ。花咲旅団の先輩たちはいつも優しくて背中を押してくれて。だから、そんな先輩たちの足を引っ張らないように、私、頑張ります。あ、すみません、すみません、申し遅れました。花咲旅団の冬香です。皆さんの期待に応えてみせます。私の拳を、甘く見ないで。この力は、みんなを守るためのものですから。
ตัวละคร 5 ดาวตู้ถัดไปครับผมเป็นตัวละครธาตุไฟนั่นเองครับผมน้องฟูยุกะนะครับนะก็ผู้ให้เสียงของน้องแกนะครับผมก็จะเป็นคุณจิกะนะครับผมอาซาอินะครับนะก็ถ้าเกิดใครไม่คุ้นเสียงน้องแกนะครับผมก็ง่ายๆเลยครับผู้ให้เสียงโพซันค่านะครับผมจากเกม Arknights นั่นเองนะครับนะโดย mechanic ของตัวน้องแกจะเป็นการโจมตีระยะประชิดนะครับนะเป็นการโจมตีอย่างต่อเนื่องและเช่นเดียวกันนะครับผมมีท่าไม้ตายเป็นการปล่อย rocket punch ด้วยนะงานนี้ก็เรียกว่าน่าสนใจอย่างมากเลยครับน่าจะโดนใจครับผมสำหรับใครที่กำลังรอทีมไฟเด็ดๆเข้ามานะ และที่ขาดไม่ได้ครับผมก็แน่นอนครับผมก็คือตัวของดิสนะครับนะซึ่งรอบนี้ก็น่าจะเป็นดิสธาตุไฟ 5 ดาวนะครับนะ Firework ครับนะก็เดี๋ยวรอดูในส่วนของความสามารถอีกทีหนึ่งนะ ส่วนตู้ rerun นะครับนั่นก็คือตัวของเกรซเองครับนะมาพร้อมกับตัวของดิสนะครับนะใครที่กำลังขาดแคลนในส่วนของตัวละครธาตุดินนะครับและก็อยากจัดในส่วนของทีมธาตุดินให้ complete ครับผมก็สามารถมากดกาชาตู้ดีได้นะครับนะเพราะเอาจริงก็ยังถือว่ายังเก่งอยู่ครับต่อมาก็จะเป็นการประกาศในส่วนของตัว costume ครับนะรอบนี้มี 2 ตัว ตัวแรกก็คือตัวของน้องนาโนฮะนะครับนะในธีมชุด maid ครับนะบอกได้เลยว่าสวยมากนะครับนะโอ้โหรอบนี้นะครับน่าจะโดนหลายท่านเลยนะใครที่ชอบในส่วนของตัวน้องแกครับผมนะก็ลองดูเอาก็แล้วกันนะในส่วนของตอนที่เกมเข้านะครับแต่ต้องยอมรับครับผมว่าชุดนี้น่าจะกระแทกกระเป๋าตังค์ได้หลายท่านเหมือนกันนะและก็อีกตัวนึงครับผมก็คือตัวของน้องไทเลียครับนะมาในชุดตำรวจนะครับนะ เรียกว่าเข้าใจเจาะกลุ่มในส่วนของตัวตลาดอยู่ใช้ได้เลยครับนะก็ต้องยอมรับว่าไทเลียมาในชุดนี้ผมนึกถึงโมนิก้าจาก Princess Connect Re: Dive ว่าเอาจริงชุดน้องแกมันค่อนข้างจะคล้ายๆกันเลยนะไงก็รอดูครับผมตอนเข้ามาจริงๆกันแล้วกันนะครับว่าจะมีอะไรอัปเดตหรือมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนไงก็รอดูประกาศจากทางทีมไอที่นึงแต่ต้องยอมรับครับผมว่าชุดของน้องนาโนฮะสวยมากเลยครับนะ โดยตัวเกมครับผมมีการอัปเดตในส่วนของกิจกรรมดังนี้ครับ อันแรกจะเป็นในส่วนของ Shuttle 3นะครับนะเริ่มในวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้ครับผมก็จะเป็น Main Story Guild Switch Guild นะครับผมอัปเดตพร้อมกับในส่วนของตัว Event เช่นเดียวกันนะครับนะในส่วนของตัว Event เนี่ยก็จะมีในส่วนของการอัปเดตในวันที่ 17 พฤศจิกาเช่นเดียวกันนะครับนะในนี้ก็จะมีในส่วนของระยะเวลาให้เราทำนะครับนะจนถึงวันที่ 1 ธันวาตัวเกมเนี่ยก็จะมีการแจกในส่วนของของรางวัลต่างๆครับนะรวมถึงไอเทมต่างๆ ก็อย่าลืมเข้าไปทำกันด้วยนะครับ ต่อไปก็เป็นในส่วนของตัวมินิเกมนะครับนะโดยเราจะช่วยครับผมในการแพ็คคุกกี้ลงกล่องนะครับนะดังนั้นก็อันนี้จะเป็นเกมที่เราเล่นครับผมในส่วนของการประกอบจังหวะมากกว่านะก็จะมีในส่วนของตัวคุกกี้ต่างๆครับนะจากนั้นให้เราทำการกดปุ่มคีย์นะครับผมนะเพื่อทำการวางคุกกี้ลงเข้ากล่องครับนะให้ได้ในส่วนของเวลาที่กำหนดทำครบก็จะได้ส่วนของเพชรเอยของรางวัลต่างๆครับมาให้เรียบร้อยไงก็ขอเชิญร่วมสนุกกับตัวมินิเกมได้เลยนะ มาแล้วครับผม Chess Defense ครับนะเห็นครั้งแรกปุ๊บ นั่นแหละครับใช่เลยเกม Tower Defense ครับผมสไตล์ Arknights ครับผมในรูปแบบของเกม Stella Sora เองครับ โดยหลักๆก็ไม่มีอะไรมากมายครับ จะมีในส่วนของการเอาตัวละครนะครับไปวางในช่องที่ตัวเกมกำหนดไว้ แล้วก็ศัตรูครับผมก็จะเดินมาตามทางเราก็คอยช่วยตีนะต่างๆครับนะเอาจริงเกมนี้นี่เคยไปทำครับผมในส่วนของลงในส่วนเกม BlueArchive ไปแล้วครับนะก็ต้องยอมรับว่าสนุกมากนะครับนะแต่คราวนี้ครับผมมาในธีมของStella Sora พลาดนะครับนะแต่เอาจริงต้องบอกว่า BlueArchive ค่อนข้างจะง่ายเกินไปนะครับนะเรามาดูกันดีกว่าครับผมในส่วนของเกม Stella Sora นี่จะเป็นยังไงกันบ้าง ก็มารอรับชมกันได้เลยครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของกิจกรรมจับเวลา Best Record นะครับนะอันนี้ก็น่าจะเป็นกิจกรรมให้เรามาทำเวลาแข่งกันนะครับนะดูซิว่าใครสามารถทำเวลาได้ดีที่สุดครับนะก็จะได้ในส่วนของของรางวัลต่างๆ รับไปกันเลย กิจกรรมถัดไปครับผมนะก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรม Survivor นะครับนะเหมือนเดิมครับนะให้เราไปจัดทีมตีบอสนะครับผมตีศัตรูครับผมนะที่มีการสแปมออกมาเรื่อยๆครับนะโดยจะมีทั้งหมด 2 โซน เช่นเดิมก็คือโซนแรกจะเป็นธาตุไฟธาตุแสงครับส่วนโซนที่2ครับผมจะเป็นธาตุไฟกับธาตุน้ำนะครับนะก็ขอเชิญทุกท่านจัดทีมที่รับมอนหมู่มากครับผมตรงส่วนนี้กันได้เลยนะกิจกรรมปีบอสครับผมนะก็มีการอัปเดตแล้วครับนะรอบนี้จะโผล่มาเป็นบอส2ตัวเช่นเดิมนะครับนะโดยจะเป็นบอสธาตุไฟธาตุน้ำนะครับผมแล้วก็ธาตุลมกับธาตุแสงครับนะก็ไปจัดทีมดีในส่วนของตัวบอสกันได้เลยครับ ต่อด้วยส่วนของ side story ครับนะรอบนี้จะเป็น side story ของตัวน้องไทเรียนะครับนะอย่างที่เห็นแล้วครับนะว่ามีในส่วนของตัวละครใหม่เข้ามาด้วยไงก็รอรับชมกันได้เลยนะก็จบไปเรียบร้อยครับผมสำหรับการสรุป patch อัปเดตนะครับนะโดย patch นี้จะอัปเดตในวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้ครับนะก็อีกแค่ไม่กี่วันเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครอยากจะสต็อกในส่วนของขวดพลังงานนะครับนะตรงส่วนนี้ก็เก็บๆหน่อยก็ได้นะครับนะจะได้เอาไปใช้ในอีเวนต์ใหม่ที่กำลังจะเข้ามาด้วยนะครับโอเคสำหรับไลน์นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้หากชอบก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย สวัสดีนะครับ